เคฟกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันที่เดิมหมายเขื่อนประแสนะตามล่าชะโดป๊อกนะครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะไม่มีลมด้วยวันนี้น่าจะ work นะครับก็เหยื่อที่ใช้นะครับเป็นการผสมผสานนะระหว่าง บัสเบท กับ เพนซิล นะครับก็คือเจ้าตัว เพนซิล เนี่ยผมมาเคาะแล้วมันจะเอาไม่เอานะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น บัสเบท เนี่ยกัดดีนะครับแต่ถ้าใช้เป็นแบบ บัสเบท ธรรมดาที่เป็นเบ็ดทางเดียวเนี่ยมันก็จะกัดติดยากหรือเป็นกบใบพัดเนี่ยที่มีกัดกันสวะเนี่ยจะกัดติดยากมากนะครับก็เราก็เลยประยุกต์นะเอา เพนซิล ใส่เลยนะครับเป็นเบ็ด3ทางนะกัดเป็นติดนะครับแต่ตีก็อาจจะติดเยอะเหมือนกันนะต้องตีดีๆหน่อยโอเคยังไงเดี๋ยวรอชมผลงานครับผมว่าวันนี้จะมีช็อตปลากัดให้ท่านผู้ชมได้เห็นหรือเปล่าไปลุยกันเลยครับผม let's go โอเคครับก็นี่เราก็ต้องรอดูครับว่าไอ้ป๊อกเนี่ยจะมาทำกิจกรรมน้ำตื้นกันไหมนะเรื่องการที่ว่ามาไล่กัดลูกปลานะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันขึ้นจิบตรงไหนบ้างนะครับเราจะได้ตามตีถูกนะครับตีสุ่มได้ไหมตีได้นะครับแต่ต้องตีจุดที่ว่าเราต้องเคยเห็นก่อนว่ามีการขึ้นของปลาข้างหน้าหรือเปล่านะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าเป็นแมลงปอหรือปลานะครับเดินลงไปดูหน่อยดีกว่าตีสุ่มตีได้ครับแต่ต้องเป็นจุดที่เคยมีเราเห็นก่อนนะว่ามีปลาขึ้นแล้วเราตีย้ำไปเรื่อยๆได้ครับแต่ถ้าตีไปเลยเงี้ยมันมีโอกาสกัดไหมมีครับแต่น้อยครับมันก็เหมือนเราตีไปไม่ถูกจุดนะครับแต่ถ้าตีไปจุดที่น่าจะมีตัวก็มีโอกาสโดนเหมือนกันนะครับแต่ต้องเป็นเหยื่อที่เรียกนะมีเสียงเล้าหน่อยนะกัดลูกปลาอยู่นู่นไล่นะครับ แต่จะเป็นตัวเล็กๆหน่อยนะฮะ ไล่กัดลูกปลาอยู่ตีไม่ได้ตีไปติดหญ้าหมดแล้วครับบัสเบทเราเป็นแบบบัสเบทที่ พ่วงด้วยเพนซิลนะครับเป็นเบ็ด3ทาง ค่อนข้างที่ต้องตีไปในจุดที่ว่าน้ำโล่งนิดหน่อย นะแต่เสี่ยงก็ได้นะครับยังมีจิบอยู่ในนู้นนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่นะ ลองดูไปเรื่อยๆครับ มีตีสุ่มบ้างอะไรบ้างก็ต้องลองดูครับ ลองไปดูเนินนั้น โอ้ยตีอิดผิดไปเยอะเลย โอ้ตัวใหญ่นะ น่าจะใช่เลยนะตรงนั้นนะ อาจจะต้องเข้าไปหาครับ เสียงเล้าดีมากนะบัสเบทผม ดัดใบเองนะครับเป็นบัสเบทของใบเนี่ยเป็นใบของเมกาแคสนะ ขายแยกมานะเป็นอะไร เราก็ซื้อใบมาราคามันถูกก็20 บาท30 บาทประมาณนั้นแหละผมจำราคาไม่ค่อยได้ นะครับแล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาดัดนู่นดัดนี่ลองเล่นดู ประยุกต์ใช้ไปนะครับ ลองดู ติดขยะ ตรงนู้นน่าล้วงไหมเดี๋ยวลองไปล้วงตรงนู้นดูก่อนนะสักทีหนึ่ง เห็นกัดลูกปลา 2-3 ทีแล้วนะแนวน้ำตื้น นี่ไหม สุ่มไปดูก่อนก็ได้ ถ้ามีมันก็สวบนะครับ นี่อย่าจิบในกอหญ้าเลย แล้วเราดันเป็น เพนซิลเลยดิขึ้นกัดแนวน้ำตื้นทั้งนั้นเลยนะครับ เอาดูไล่กัดใหญ่เลยนะ สวดไปเลยก็ได้ลองดูนะครับยกคันสูงๆหน่อย โอ้ดูไล่กัดลูกปลาใหญ่เลยนะฮะ ไม่มีโอกาสติดสวะเยอะเหมือนกันนะ ตั้งคันสูงๆไว้นะครับ โอ้ยนี่จิบข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวเรายืนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ลองตื้อแถวนี้ดูนะครับ ขยะค่อนข้างเยอะหน่อยจิบนี่เลยข้างหน้าเลย สองวงเลยเห็นไหม นี่โดนไหมอุ้ยโดนหญ้าก่อนนะครับเห็นไหมเห็นไหม นะ นี่เนี่ยปัญหานะครับ ถ้า ไม่โดนปลาก็โดนหญ้านะ ลงปุ๊บกอปุ๊บกัดเลยนะครับ กัดไหม ตามไหม จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว นู่น โดนไหม นี่ไงนี่ไง เห็นไหมครับมันจะกัดยากนะครับ ขนาด3ทางยังกัดยากเลยนะ แล้วโอ้พัน ไปใกล้นะครับ เดี๋ยวสายจะขาดเอานะครับ ขนาด3ทางยังกัดติดยากเลยนะ ซ้ำทั้ง2ทีเมื่อกี้นะครับ3ทางยังติดยากแล้วนะภาษาอะไรกับเบ็ดทางเดียวนะ โอ้ดูไล่ลูกปลาใหญ่เลย นี่ไง ติดขยะ พันจะ ขยะนะ โอ้ย กัดบ้าเลยเห็นไหม เอาใหม่ส่งไปใหม่นะอยู่แถวนั้นเลยเต็มเลยนะครับ นี่โดนแล้วอันนี้โดนแล้วครับเต็มนะครับโดนแล้วตัวแรกนะ อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่ามาแล้วตัวแรกนะครับ เอาหลุดเอ้ยอยู่ สวยๆเลย นี่ไง สวยๆเลยครับแต้มแรกนะ3ทางนะครับ เต็มปากนะเดี๋ยวดูปลาก่อนนะ นี่ เต็มปากครับ ไซส์สวยเลยนะไซส์เท่าข้อมือนะสีเริ่มสวยแล้วด้วย นะครับเป็นชะโดป๊อกนะครับ ไซส์เท่าข้อมือแล้วนะโอ้ เดี๋ยวโดนตาเบ็ดโดนตาเบ็ดนะครับ ต้องระวังต้องระวัง เดี๋ยวนี่ครับ เป็นชะโดป๊อกนะเมื่อกี้นะตัวเกือบ3ขีด 2-3 ขีดได้นะรุ่นโอเคเดี๋ยวตามชมตัวต่อไปนะครับ ลองย้ำไปที่เดิมดูนะครับ ใช่เปล่าใช่เปล่า นี่ไงโดนแล้ว อุ้ยไม้เดียวเลยนะครับ เดินมาเมื่อกี้เองนะ โดป๊อกยังไงผมบอกแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับแป๊บแป๊บเองนะครับโอ้จะหลุดจะหลุด อย่าเพิ่งดิ้นนะอย่าเพิ่งดิ้นนะ เดี๋ยวขอโชว์ตัวก่อนนะครับ หลุดพอดีเลย นะครับนี่ตัวที่สองนะครับ อันนี้ไซส์เล็กกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะฮะ โอเคเดี๋ยวตามชมตัวต่อไปครับผม บัสเบทกัดดีมากนะครับ อากาศอย่างนี้นะครับอากาศเย็นๆเนาะ แต้มที่2มาแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเมื่อกี้มันขึ้นจิบตรงนี้นะฮะเลยลองตีไป ปุ๊บโดนเลยนะครับ เราดูตัวต่อไปนะ จิบแถวไหนผมลองตีไปตรงนู้นดีไหม หรือยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูจิบก่อนดีกว่านะแบบมั่นใจเนี่ยขึ้นอีกแล้วนะครับ ตีไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็บึ้มครับ ตีแล้วยกคันสูงนิดนึงนะเพราะขยะอยู่เยอะนะครับพวกเศษผักเศษหญ้านะครับ ซ้ำไปทีนะเผื่ออยู่นะครับ ยกคันขึ้นสูงเลยนะ เดี๋ยวก็เห็นติดหญ้าอีกแล้วนะครับ โอเคหลุดนะครับ หมายไม่แตกนะถ้าติดหญ้าเดินไปแก้นี่หมายแตกหมดนะครับ ยืนนิ่งๆไปก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้เขาขึ้นริมเต็มเลย นะครับลองดูลองสุ่มไปมันอยู่แถวนั่นกันเลยโดนแล้วครับเห็นไหม โดนอีกแล้วนะตัวที่3นะครับ โดนอีกแล้วโอ้ย นะปลาเค็มมาแล้วจ้านะครับ มาแล้วมาแล้วนี่ตัวที่3นะครับไซส์พอๆกันเลยนะอุ้ยหลุดนะหลุดตรงหน้าเลย นะครับอยู่ในน้ำก็อย่างนี้นะครับ เป็นหมายที่แบบใกล้น้ำนะครับอยู่ในน้ำ ทำยิ่งไปอยู่บนฝั่งก็ได้นะ ขึ้นบนฝั่งไหม น่าจะโอเคนะครับ ตีลากเข้าเนาะเนียนๆด้วยนะครับปลาหลุดยากหน่อย ไปเดี๋ยวเราเข้าฝั่งกันก่อนดีกว่านะครับ ไปยืนอยู่บนฝั่งเนี่ยอย่าไปยืนตรงนู้นเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวตีออกมาไป มา เราวาร์ปมาแล้วนะเมื่อกี้ มันจะอยู่ตรงไหนวะแถวๆนี้มั้ง เราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราตีออกไปนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ในน้ำนู่นนะครับแล้วตีเข้ามานะลองดู สุ่มไปก่อนเลยนะสวดไปเลยไม้แรก ลงหญ้าไป ถ้ามีเดี๋ยวเขาทำเองนะครับเพราะว่าใบบัสเบทเนาะ ตามสไตล์บัสเบทมีเสียงเรียกนะครับเสียงเล้าปลาที่ดีนะโดยเฉพาะเป็นพวกปลาชะโดเนี่ยครับ เขาชอบมากนะเสียงเล้าๆอย่างนี้นะครับ ติดหญ้าติดหญ้า ใช่แนวนี้ไหม เงียบเงียบอยู่นะครับ นี่ไงกัดหนึ่งทีครับนี่โดนแล้วนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับ ตัวที่สามนะ บอกเมื่อกี้ตัวที่สามตัวเมื่อกี้หลุดไปนะครับมาเลย นะไม่ต้องเล่นเยอะติดยะติดยะเดี๋ยวหลุด เอาหลุดหลุดเอ้ยไปเร็ว โอ้ตัวที่สี่หลุดไปอีกแล้วนะครับ ติดหญ้านะลุงงี้น่าจะเดินเข้าไปเร็วกว่านี้นะครับ ติดหญ้าหลุดเลยนะ ระแวง ระแวงแล้วทีนี้นะครับลองย้ำไปตรงนั้นดูอีกที มีค่อนข้างมีตัวเยอะนะครับ โอ้ติดหญ้าอีก มา ถ้ากัดนี่ก็ไม่รู้ว่าไงนะกอติดหญ้ามาอย่างนี้นะครับ โอ้ยเหมือนตามมาด้วยเอ้ยตามมาจริงๆนะน่ะ เดี๋ยว ใช่ตามมาครับ ไม่อยากจะเชื่อนะกอแบบติดหญ้ามาด้วยยังตามมาจะตรงๆจะแดกแล้วหิวฮะ ไปเอาไปให้กินนะครับไปตีออกซ้ายไปหน่อย ถ้ามีตัวเดี๋ยวเขาสวดเลยครับต้ม ไม่มีนะ เดี๋ยวจะเหวอเมื่อกี้นะครับ นี่ไง เห็นไหมเห็นไหม เอาอีกแล้วนะครับ กัดบ้าเลยทีนี้นะครับ ไซส์สวยด้วยนะครับ มา ตั้งคันไว้นะครับอย่าให้เหยื่อลงไปลึกนะครับเดี๋ยวเกี่ยวขยะ นี่เห็นไหม ติดขยะเยอะนะครับ เมื่อกี้กัดไม่โดนนะ ไปอีกเอา มาไหม มาไหม ไม่มาครับ อย่างนี้เรียกไม่มาตามนัดนะ ตีออกขวาหน่อยแล้วกันสุ่มไปเลยนะครับตรงนี้เข้ากัดเยอะนะครับ เข้าริมฝั่งเยอะนะครับโอ้ติดขยะ ไม่มานะเวียนออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูใหม่ ลองสวดไปที่เดิมนะครับตีไปที่เดิมเลย ถ้ามีเดี๋ยวกัดเองนะครับโอ้ยลงหญ้าอีก บึ้มไหม ไม่เอานะ เมื่อกี้เพื่อนไปบอกหรือเปล่าเอ้ยมึงอย่ากัดนะ มึงอย่ากัดนะกัดไปแล้วกูกัดไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหเต็มปากเลยเมื่อกี้ เจ็บนะ ทำไมนะกัดริมน้ำอีกครับ ตามมาเลยอุ้ย ตามมากัดเหยื่อเพี้ยนเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่ตีสุ่มๆนะเข้ากัดลูกปลาอยู่ โอเค เดี๋ยวแต่งเหยื่อกันครับกัดไม่โดนนะเมื่อกี้กัดไม่โดน น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับย้ำไปที ติดขยะอีกแล้ว จะมีข้อเสียเปรียบหน่อยครับแต่ปลากัดโอกาสปลากัดและติดเนี่ยสูง นะครับลักษณะเหยื่อนะฮะ ต้องพูดถึงก่อนนะลักษณะเหยื่อที่ผมทำมาเนี่ย นะเมื่อวานนะไปดูใน YouTube นะเลื่อนๆไป ก็ไปเจอคุณลุงสุธีเนี่ยนะครับอาจารย์นะอาจารย์สุธีสุทธิวงศ์นะฮะ ก็เป็นลักษณะแนวนี้นะแต่เหยื่อเขาจะเป็นไม้นะใช้ไม้เหลานะฮะเป็นทรงลูกปลาเนี่ยแหละครับคล้ายๆเพนซิลนะผมก็เลยประยุกต์ใช้ นะมีเพนซิลอยู่แล้วก็มีใบบัสเบทอยู่ ก็มาเกาะติดกันเลยนะครับ โอกาสกัดติดง่ายนะครับ แต่ตีสวะก็สูงเหมือนกันนะครับต้องตีดีๆนะครับ รอดูกันนะ เติมมานี่ก็อยู่อะไรแบบนี้ครับ ไม่อยู่แล้ว ซ้ายไหมซ้ายหรือเปล่านะครับ หาย อาจจะเวียนไปทั่วครับตอนนี้ ตีออกขวาหน่อยนะครับ โอ้น้ำนูนใส่หรือเปล่าอ๋อใช่จริงๆด้วยนะครับเขาอยู่ในกอหญ้านู่นนะครับแต่ต้องตีเข้าไปลึกหน่อย นะตีไปลึกหน่อยเดี๋ยวจะตามมากัดแน่เลยไม้นี้โดนไหมนะดูกัน บึ้ม ไม่บึ้มเว้ย ไม่มาตามนัดนะครับติดขยะอีก เอาใหม่ครับ ไปที่เดิมนั่นแหละไกลกว่าเดิมหน่อย นะ มีตัวเดี๋ยวเขาเข้ากัดเลย ไม่มาครับไม่มา กี้กัดซ้ายนะอยู่แนวหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับ กัดอยู่ในนี้นะ นี่มีไหม ไม่มี ทำอีกทีแล้วกันเอา นี่ไงโดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ โตไม่ใหญ่นะครับ กัดลอยมาเลยนะเดี๋ยวหลุดแล้วเห็นไหมแล้วนี่ไอ้ตัวที่สามมันยากจัง นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยลื่นลื่นลื่น เดี๋ยวดีหมกอีกเอา เอ้ยเอ้ย ไปนู่น นะโอ้ อย่าติดอย่าติดนะครับ เดี๋ยวโชว์ตัวปลาก่อนนะ ไหนเนี่ย โอเคนะครับ ตัวที่สามนะครับนี่ ตัวที่สามไซส์น้อยนะครับไซส์พอตัวที่สองเลยนะครับหมดซ้ายตัวที่สามปลดล็อกแล้วนะ โอเคเดี๋ยวชมตัวต่อไปครับเริ่มกัดลูกปลาอีกแล้วนะครับ ไปกัดใหญ่แล้ว ตัวที่สามตัวที่สี่ กัดดีนะครับอย่างนี้กัดดีนะ ตัวใหญ่เข้าอยู่นะครับ แต่โอกาสจะเสียตัวเยอะเพราะว่าเราตีไปแล้วมันติดยากนะครับ ถ้าเป็นทางเดียวถ้ากัดเขาก็กัดโดนกัดแม่นๆก็ดีนะ นี่มันไม่แม่นไง ต้องเป็น3ทางแทนนะครับ นี่ตีเดิมเลย วิ่งเลยครับตัวนี้ อัดมา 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 อัดมานะครับ เคนง่าเลยนะ นี่ตัวที่3นะได้ตัวที่4เต็มเล่มนะครับตัวนี้หลุดยากหน่อย โอเค นี่โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้นนี่นะครับ ตัวที่4แล้วนะโอเคเดี๋ยวชมตัวต่อไปเลยนะครับตัวนี้ขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวย้ำไปที่เดิมนะ มันเป็นช่องโล่งหน่อยนะฮะเดี๋ยวได้ยินเสียงเดี๋ยวเขากลับออกมากัดเองนะย้ำไปที่เดิมนี่แหละ บึ้มไหม บึ้มไหม บึ้มไหมไม่เอานะครับ เขาเรียกว่าไม่มาตามนัดนะอย่างนี้ นัดกันไว้แล้วนะว่าวันนี้จะมาตกนะครับคุยกันไว้แล้วนะ คุยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้มานะมาหน่อยมากัดหน่อยนะครับ กัดไหม ไม่มานะครับ อาจจะเหวออยู่เมื่อกี้นะครับ ตีสุ่มเลยนะวันนี้ เราจิบอยู่นู่นนะครับเฮ้ยออกขวาไปนิดนึง แต่เสียงเรามีครับเสียงเรามี มาไหม อาจจะตกใจนะอาจจะตกใส่หัวแล้วตกใจนะครับ เดี๋ยวเก็บมาก่อนนะอยู่ที่เดิมตรงนั้นแหละ อยู่แนวกอหญ้านะครับด้านในนะ ในกอหญ้าเลยนะครับนี่แหละบึ้ม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อัดมาอัดมา อัดมา อัดมานี่ไงอัดมา อัดมาครับ อัดอย่างเดียว อัดอย่างเดียว ยกมาติดหญ้าอีกเอา อัดมา นี่ไงตัวที่5นะครับ โดนอีกแล้วอุ้ยหลุดพอดีนะครับ ตัวที่5กับสปินไอ้บัสเบทนะผสมกับเพนซิลนะครับตัวที่5เป็นชะโดป๊อกนะครับ กัดติดง่ายครับอย่างนี้นะแต่ติดสวะก็ง่ายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตามชมตัวต่อไปครับผม ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมเลยนะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เขาจิบอยู่แถวแนวป่าด้านใน เราใช้บัสเบทเนี่ยตีเรียกเขาออกมานะครับ ลองดูอีกไหมโอ้ยนี่ตีใกล้ไปนะครับ มีไหมไม่มีนะ นี่ยังไม่ได้ลงน้ำลึกนะครับนี่ตีแนวน้ำตื้นอยู่นะ ลองดูสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จุดที่คิดว่ามีตัวนะครับ ตรงนี้ก็มันเป็นช่องที่ว่าเขาขึ้นจิบบ่อยนะครับ เราสามารถตีสุ่มเพื่อเรียกเขาออกมาได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีตัวเงี้ยครับเงียบๆอยู่ลองดูก่อนสักไม้นะ ถ้ามีตัวก็น้ำกระจายเหมือนเดิมนะครับ มีแนวเดิมเลยนะแนวน้ำตื้นนะเขาเข้ากัดย่อยบ่อยแถวนี้นะครับเห็นสังเกตดู แล้วสิ่งสำคัญการเข้าหมายสังเกตครับ สังเกตจุดที่ปลาขึ้นกัดลูกปลานะครับ นั่นแหละเขาจะไปออกันอยู่แถวนั้นนะ นี่รู้สึกจะหายนะเงียบติดขยะนะ จะเงียบนะ อุ่นกัดริมฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยว นี่แถวนี้ยังมันอยู่นะครับ เวิร์กนู้นน่าจะมีตัวนะแต่เราเดินออกมาจากเวิร์กนู้นไปแล้วนะครับ ลองซ้ำอีกทิ้งแล้วกันนะ อุ้ยออกขวาเยอะไปนะครับได้อยู่ครับได้อยู่ มีตัวเขากัดเลยนะ เงียบครับ เอาติดขยะนะ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวกี่ตัวแล้วล่ะแป๊บเดียว 4-5 ตัวแล้วนะครับ นะที่บ้านมีปลากินแล้วนะครับ เอาติดขยะก่อน กัดมันครับชะโดป๊อกนะ เป็นอาหารอร่อยด้วยนะครับ จะเอาไปทำเป็นอะไรนะปลาเค็มแดดเดียวก็ได้นะหรือจะเอาไปทำเป็นทอดราดน้ำปลาก็ดีนะครับ หรือไม่ก็อะไรนะคนอีสานเขาบอกผมมาว่าวันนั้นผมถามเขาว่าทำอะไรกินดีนะเอาไปทำแหนม นะ เอาไปทำแหนมก็ได้ปลาร้าก็ได้ครับนะได้หมดนะถ้าจะทำนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะผมถนัดนะผ่าหลังนะครับ ผ่าหลังเลาะกระดูกกลางนะครับ ตัดกระดูกกลางออกนะหมัก รสดีผงชูรสไปนะตามเรื่องตามราวนะครับใส่ขมิ้นด้วยก็ได้สีสวยหน่อยนะครับ นะเป็นปลาเค็มนะส่วนมากนะที่ผมไปทำ อยู่ได้หลายวันนะแล้วกินได้หลายวันนะ อร่อยด้วยนะครับ ไม่อร่อยได้ไงนะครับคอนเซปต์เดิมนะผงชูรสทั้งนั้นนะฮะ <laughs> มีแต่ผงชูรสเนี่ยมันก็เลยอร่อยนะครับติดนะโอ้ติดหนักเลยนะครับ ขยะหนาเดินมาปลดหน่อย แนวน้ำตื้นตรงนี้รู้สึกว่าจะเงียบนะครับ ตอนนี้แนวน้ำตื้นรู้สึกเงียบเลยนะครับเหวอเหวอครับโดนไป5ตัวเหวอเลย อีกทีแล้วกันลึกๆหน่อย โดนแล้วครับอุ้ยหลุด ตัวไม่ใหญ่มากนะ ตกปุ๊บเอาเลยนะครับ โอ้ยยอดจริงๆ ซ้ำไปที่เดิมก่อน เอามาเมื่อกี้ตกใจหรือเปล่านะ เหยียดตกปุ๊บกัดเลยนะครับเมื่อกี้ นกทุ่มน้ำครับนกจับปลาโอ้ยผมเหวอเลยเมื่อกี้นึกว่าปลากัดนะ นึกว่าปลากัดลูกปลานะครับหันไปมองนกนะครับ อุ้ยอีกแล้ว โอ้ไม่ธรรมดา ให้กินลูกปลานะครับเดี๋ยวเรารอดูอีกทีเราดูอีกทีท่านผู้ชมดูนะมีนกนะถ้าไม่รู้กล้องผมเห็นหรือเปล่า นะนกจะทุ่มแล้วนกจะทุ่มแล้ว กล้องผมเห็นหรือเปล่าไม่รู้อะเอาเล็งเล็งเล็งอยู่ครับนี่เขาเล็งครับอ๋อเล็งแล้ว เล็งแล้วอ๋อไม่เอาครับไม่เห็นปลาเขินกล้องเหรอ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะน่าจะเห็นนะ กล้องติดอยู่ที่หน้าอกผมด้วยนะเป็นกล้องมือถือด้วย เอาละแล้วเขาเล็งปลาอยู่ เมื่อกี้ก็ทุ่มไป2ทีรู้สึกเหมือนจะคอเคล็ดนะไม่รู้จะทุ่มอีกหรือเปล่า เอาละเล็งเล็งเล็งสายตาดีมากเลยเนี่ย นะบินอยู่กับที่นะนกเอาละร้อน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 ละ เจ้ยไม่เอา เห็นไหมเห็นไหม มีงี้ด้วยนะครับ เว้ยดูดิ นี่ฮะธรรมชาตินะ เรามาหาปลานกก็หาปลาเหมือนกันนะครับ ทุ่มแล้วทุ่มแล้วทุ่มแล้วตุ้ม เอาเรื่องเอาเรื่องฮะ เฮ้ยเอาเรื่อง นี่ธรรมชาตินะนักตกปลานะครับมาเจอ เป็นแบบอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะฮะว่านกหากินกันยังไงนะ ทุ่มหัวน้ำเลยน้ำตื้นๆเองนะน้ำตะตุ่มเองนะครับ โอ้แม่งทุ่มเลย เอาเรื่องนะ มาตาเราหาปลาบ้าง เราคงจะเอาหัวไปทุ่มน้ำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพื่อน นะ เราใช้ อุปกรณ์นะ บายตีไปอีกไม้หนึ่งนี่ไม้นี้จะโอ้โดนโอ้ยกัดโอ้โดนแล้ว โอ้ตัวนี้วิ่งเลยครับโอ้ตัวนี้แรงดีตัวนี้แรงดีนะย้ำก่อนหนึ่งทีย้ำทีที่สองย้ำทีที่สาม มาตัวนี้แรงดีตัวนี้แรงดีเอ้ยหลุดโอ้ โอ้ย้ำเยอะไปนะหลุดเลยนะแรงดีมากตัวนี้ โอ้เสียดายตัวนี้นะอาจจะมีเกือบถึงโลนะ ปลาหลุดมักใหญ่เสมอ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้กัดดูดแน่นๆเลย น่าจะหลุดนะเพราะว่าสามทางนะต้องเข้าใจนะครับ สามทางมีโอกาสกัดติดสูงก็จริงแต่ก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันเพราะจะไปติดสวะก่อนนะครับ แต่ยังไงทำไงได้นะครับเรามีอย่างนี้เราก็ใช้อย่างนี้นะประยุกต์ใช้เอา นะครับแต่ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะ ตีไปกี่ทีกี่ทีนะมีตัวกัดเลยทันทีนะครับ